เที่ยงแล้วนะครับรับประทานอาหารก่อนนะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับเวลาบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วมาสั่ง
เป็นการทุ่มของนิรมัยหมู่ ออกออกออกหลังนะครับเตะมุม
รายละเอียดของวอลเลย์บอลนะครับส่งรายละเอียดให้ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
หัวได้บอล
ผู้ใดแพ้ผู้ใดได้จังใดกับเอาสู่ฟังแน่วอลเลย์บอล
เป็นการของของบอลหมู่สิบนะครับ
เล่นเกมอะไรอ่ะ
เขายิงมาแล้วนะออกประตูหลังไปนะครับตอนนี้นะ
เอ็ดดี มึงสายไปสายมา
การของบอลของหมู่ห้า
ของข่อย
ทำส่งยาไป
ของข่อย หมู กับหมูเด้ง
ขวา
หมูเด้ง แพ้หรือชนะจะบอก
ออกหลังไปนะครับ
มึงว่าสิแพ้ปะ เอ็ดดีๆเด้อ
การเตะจากหน้าประตู
มึงยิงแล้วบ่หมู หมู มึงยิงแล้วบ่ ไม่ได้ยิง
คู่ต่อไปนะครับสำหรับวอลเลย์บอลนะครับหมู่สิบสองนะครับส่งเข้าประกวดโดยแกนนำของท่านสวตดารุณี
ไอ้หมู
เราเอาทีมตัวไปเด้อสนามวอลเลย์พุ่น อ่าวันนี้จะเพิ่งไปกินหัวเขาหน้าสามปลาไปกินท่าเดียวรถหกทุ่มพุ่น
เตะมุมนะครับเตะมุมของ
มึงก็เห็นเขาอัน
หมู่สิบนะครับหมู่สิบได้เตะมุม
มึงอันนี้มันปิด
เออเต้นแล้วจะไปกิน
ทางด้านปีก
ทัน
ขวานะครับ
เออเจ็บ
ออกหลังประตูไปนะครับตอนนี้เป็นการเตะ
อันนี้แล้วข่อยบ่นางลัง ไม่อยากไปหงายเงือก
โอ้
นะครับไม่ว่ากันนะครับสำหรับ นักกีฬานะครับ
เข้าประตูไปแล้วนะครับหมู่ห้าขึ้นนำ
นี่ไม่หมู่สิบหนึ่งหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
โอ้ยมึงจะเฮ็ดหยังสั้นขนาดนั้น น้ำเบิ้งหันซุ่มหันซุ่มไก่
ไม่ใช่เรื่องเป็นวางสี่ตัว
บอลมาแล้ว
นะครับจะไปนำมันอันนั้นมันเป็นการเฮ็ดเล่นซื้อๆพันละ
บอลนั้นมันเป็นของแท้บอลครับ
นะครับในส่วนของการนับสกอร์นะครับหัวใจหลักนะครับก็คือความสมัครสมานสามัคคีนะครับที่ได้ ทำกิจกรรมร่วมกันหรือเล่นกีฬาร่วมกันระหว่างชุมชนนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ครับนะ ได้รับเกียรติจากท่าน นะครับทนายสมหมายวงศ์แสนนะครับจะมาทำหน้าที่ในเป็นพิธีกรในการภาคบอลร่วมนะครับขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะครับ
Iya, jangan coba.
ไม่โง่นี่แล้วสบาย
ไม่ใช่ก็วันนี้ก็ดีใจเนาะได้เห็นพี่น้องลูกหลานทางนี้ไม่ได้มวนเนาะเมื่อกี้เนี่ยคุยกับคุณพ่อเจ้าวัดเพื่อนมาโอ้ยดีใจพี่น้องลูกหลานนี่นะไม่
ครับ
เออในพวกมวลมาซื้อกันนะ
ครับในส่วนตรงนี้เนาะพัฒนา
วันนี้เป็นกิจกรรมที่ชาวนิรมัยของเราร่วมมือร่วมใจร่วมแรงนะครับมาแข่งกีฬาสำคัญนะครับ
เห็นแล้วเป็นอะไรครับเห็นแล้วเป็นอะไร
นะ
เห็นแล้วเป็นอะไรครับ
เห็นแล้วโอ้สุขใจได้เห็นลูกหลานนะครับ
แม่เป็นภาพที่อบอุ่นเนาะเป็นภาพที่อบอุ่น
ลูกหลาน ลูกหลานชาวนิรมัยของเรานะมา ร่วมมือ
ครับ
ร่วมใจแข่งขันกีฬาเนี่ยกีฬามันเป็น อะไรที่เห็นไหมโอ้ เขาแล้วครับแต่ว่าเขาทางประตู เอา เอาอย่างนี้เอาดมเอาเดี๋ยว เอายาดมมาดมหรือไม่ เอาโอเคดีใจครับอันนี้มัวอะไรใครใครเตะใครเนี่ย
ระหว่างหมู่ห้าและหมู่สิบนะครับ
หมู่ห้ากับหมู่สิบนะครับ
ครับในส่วนหมู่ห้านั้นก็เป็นเสื้อสีเขียวนะครับสัญลักษณ์นะครับจะเป็นสีเขียวในส่วนของหมู่สิบนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ของสีส้มนะครับ
โอ้ยตาไล่ไปจักสีอย่างแน่ละนี่
เดี๋ยวเบิ่งเนาะธรรมดา
อ่านอ่านโอ้ลาเอ้ยบอกทีเฮียเนี่ยจะไปลงใส่มันเลย
อ่าไม่ธรรมดานี่เป็นการให้กำลังใจเด้อนะครับ ท่านทนายเป็นมาให้กำลังใจนะครับทีมงาน
ดีใจครับดีใจตอนนี้ลาเห็นแล้วเขาเอิ้นพ่อใหญ่เลย
นะครับ เกิดพอใหญ่เนาะ
เอาเอิ้นพ่อใหญ่เลยมันโอ้ยตายแล้ว
เข้าไหมครับ
ท่านเลขาเวียอะไรเขาเอิ้นพ่อใหญ่เลย เอาเข้าไม่เข้านะ ไม่เข้าเนาะ
เข้าวะ เข้าวะ
เอาเข้าแล้ว
ฮะ เข้าวะ หมูห้านำ
เปิดเปิดเบื้องภาพซ่าเนี่ย
หมูห้านำลูกหนึ่ง
เอาได้เลยเขานะ
อ๋อญาติมาเปิดเบื้องกล้องเข้านะกล้องภาพซ่านะ ครับในส่วนของผู้เล่นมีแต่ลูกหลานบ้านเรานะครับท่าน
เออดีแล้วดีแล้วครับโอกาสหน้าเนี่ยโอ้
ทนายครับ
เข้าแล้ว
ลูกนี้ไม่เหลือนะครับ
มูได้นะนี่มูได้เจ๊เขานี่
หมู่ห้า
หมู่ห้าเข้าไปแล้ว
นำไปสองศูนย์นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ
สองศูนย์ เอาไหมเวลาเอาไหมเอาไหมตั้งไหมตั้งเตะไหม
โอเป็นอย่างนี้ ลูกหลานหมูสิบ บัวว่าจะเป็นหมูใดเองก็ตามนะครับโอเป็นอย่าง
ทายปะ
ขอบคุณประชาชนเข้าไป
เอ๊ะเขาเขา เมื่อนี้เพิ่นก็ มารวมแรงรวมใจมากว่า นะครับหมู่บ้านของไทเฮาเนาะเพิ่นก็บ่ลืมไทเฮาเด้เพิ่นอยู่กุสุมานก็ได้หรืออยู่ที่ละไม
เรื่อง ตัวน่ะอยู่สุมาแต่ว่าใจอยู่นี่ละไมอยู่แล้วพอบ้านเกิดอยู่นี่เสียแล้วไปสายตายก็ตายอยู่เนี่ยเสียว
ครับ หักแท้ๆมันมาหักแท้ๆเลย
ขอบคุณขอบคุณดีใจนะครับดีใจ ทุกคนอยู่ที่ไหนก็ มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันในความร่วมมือนะครับเนาะ เพราะว่าอยู่กรุงเทพกรุงไทยลูกหลานเฮาก็ อ่าหยุดงานกัน มา อยู่บ้านเฮา ครับผม อ่าสุดยอด
ครับเชียร์แต่ฟุตบอลนะครับผมลืมนะครับในส่วนของวอลเลย์บอลนะครับ คู่ต่อไปนะครับระหว่างหมู่สิบสองและ และหมู่อะไรครับหมู่สิบบอล นะครับแจ้งให้ทราบด้วยนะครับสำหรับวอลเลย์บอลนะครับเขาต้องเฝ้าแข่งทำเวลาจังหน่อยได้พี่น้องนี่อีกจังหน่อยมันจะได้เต้นหนาห้านได้นี่
ฮะ อ่ะมึงมึงจับไว้ให้หน่อย
ที่บ่ท่านเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เออจับให้หน่อยขอเดี๋ยว
อยากให้พี่น้องม่วนซื่นทุกคน
ถ่ายเลย เอ้า
มีความ
ถ่าย
ม่วนซื่นสนุกสนานเนาะ
ปล่อยกูบอก
พอได้ให้ผมก็สิไปหาสร้างมาถึงมองไปเต้นด้วยกันในทะเลขา
แม่ถ่ายกูก้อนคนเดียว โอ้มีดให้
จองอ่ะนะจองอ่ะนะ
รอกูด้วย
ถ้าสิไปอยู่มุมใดผมก็ได้มาแล้ว
ไอ้ว่า
ม่วนคือกัน เอาอีกแล้ว ขาแล้วหน่อยเพราะเราหลังเนี่ย
โอ้ยหมอเสือเขียวเบอร์เบอร์เท่าไหร่นะเตะเขาตะกูผู้อื่นแท้คือเบอร์เตะของกูเจ้าของเนี่ยเบอร์ที่ห้านั่นน่ะ
ผิดเป้าหมายได้หรือเนาะผิดเป้าแล้วนะนี่
เอาเบอร์เท่าไหร่นะสิบห้าเนาะ
สิบห้านะครับท่านสุวัสดิ์เนาะครับผม
ครับเพราะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนักเที่ยวกับภาคถึงแง่บ่ถึงแง่จนใจผู้สิภาค นะครับในการฝากฟุตบอล นะครับสำหรับแต่ละคู่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับระหว่างชุมชนหมู่ที่สิบและชุมชนหมู่ที่ห้า นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็ นะครับหัวใจหลักนะครับในส่วนของกีฬานะครับก็คือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับความได้ร่วมกิจกรรมกันนะครับในชุมชน ทั้งสามหมู่ของพวกเรานะครับ
น่าจะกินเข่าวมั้ง
ในส่วนแต้มไม่สำคัญนะครับในส่วนตรงนี้
มีความหักความแพงกันเนาะแค่นี้กัน ใจล่ะพี่น้องทั้งสามหมู่เฮาอ้าวมันจะเตะไปแล้วครับ เข้าอีกแล้วโอ้ย เป็นจังไหนนอกบ้าน
เบอร์สิบห้าขอเปลี่ยนตัว เบอร์สิบห้าขอเปลี่ยนตัว
เตะเขาดูโพดบ่โอ้ย
อันนี้โค้ชก็บอกได้โค้ชโสบอกเองให้เบอร์สิบห้าเนี่ยครับหาเปลี่ยนตัว นะครับ
เอาผู้สูงอายุลงไปหน่อย เอาแล้วเอาแล้วเออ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  อ่า เปิดเบรกนี่ครับพักเบรกเนาะให้พักเบรกสักก่อนกินข้าวกินน้ำ
กี่นาทีแล้วครับท่าน
สักก่อน เหลืออีกเท่าไหร่ครับ
เก้านาทีผ่านไปแล้วนะครับเอาเก้านาทีผ่านไปแล้วนะครับ
เหลืออีกหกเหรอ เหลืออีกหกนาทีครับ
ครับผู้แข่งขันของเรานะครับเล่นด้วยความสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใส
เหลืออีกหกนาทีก็
ครับ
พักกินข้าวกินน้ำก่อนเราเอาแห้งสักก่อน จะมาแข่งขันกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะครับผม
ที่แรกท่านเลขาที่แรกท่านผู้จัดเพิ่นว่าป้าเสียหานักกีฬาหกสิบขึ้นบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่าบอกหาง่ายหาง่ายหรือหาง่ายครับ
ผม
เก้า
อันผมผมละว่าอย่าเอาทอมาสั่นนี่ที่ข้าน
ทายบ้าง
ที่ข้านวัดความดันมาบัด
โอ้โห อยู่หน้าประตู กีฬาสุดยอดครับเออ โอ้ย
ที่เราอยากไปตีบอล อยู่นี่แหละ
กลางเว้นก็เฮาก็สนุกสนานนักกีฬาเนาะ และก็กลางคืนก็สนุกสนาน ครับ การบันเทิงของเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดเลย พระเจ้าอาวาสของเรา ให้ความสนุกสนาน ให้พี่น้องมีความสุขออกจากวัดเท่ากับมีความสุขคือกันครับเพิ่นอยากส่งความสุขให้พี่น้องทุกทุกคนนะครับ ในเทศกาลปีใหม่ในเทศกาลแห่งการแบ่งปันออกจากวัดก็แบ่งปันให้แต่เฮา
ครับ
มีความสุขสนุกสนานนะครับพี่น้องครับ
ครับการเล่นกีฬาเพิ่นว่า นะครับบางเทื่อเพิ่นว่าห้อย คันบ่มีกีฬาตัวนี้หันข่อยก็บ่ได้มาเรียนได้มาสั่น แต่เก่าข่อยไปตะโคกพุ่นได้ประมาณอ่ามีคนมาบอกด้วยกันนะครับเป็นผลดีนะครับการจัดกีฬาในครั้งนี้
หยุดไว้ก่อนเนาะ มื่อนี้บ่ให้ไปโคกมื่อนี้มาซะก่อนมามวน
เซ
เหลือเวลาสามนาที
มาเซิร์ เหลือเวลาอีกสามนาทีก็ จะให้นักกีฬาแล้วก็ทุกคนพักเบรกก่อนนะครับไปกินข้าวกินน้ำเอาแห้งไว้สักวัน
ใช่ เออดีดีดี ไปไปไป ไปแม่เซ่
แข่งขันกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะครับผม
ครับเอาจังไรพักเบรกสักก่อนเด้อเพราะว่าจะเป็นนักกีฬา เพราะว่าจะเป็นผู้ กองเชียร์นะครับพักกินข้าวกินน้ำส้นจอกจังหน่อยก่อน เนาะท่านเลขาเนาะ เอาต้องมีการพักเบรกนะครับกินข้าวกินน้ำส้นแก้วส้นจอกจังหน่อย
ครับแล้วก็จะ
จังหน่อยไหม
แข่งขันกันไหมเนาะเออ
ยิงยิงยิงอ้าวให้เหงื่อออก อ่าให้เหงื่อออก
โอ้ยิงเลยครับโอ้ นักกีฬา
ยิง
ยิงเข้าทางประตู
อีกนิดนึง
ยิงอย่างเดียว โอ้ยิงอย่างเดียวครับ ครับครับครับโอ้ยเข้าอีก โอ้ยสุดยอด
เข้าไปแล้วนะครับเป็นสี่ประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้เมืองหมู่ห้านะ
โอเคครับ
นะ
โอ้ยพี่น้องมีความสุข
อันอันนี่ผมว่าส่งสิ่งเด้อหัวหน้าตุ้มเด้อ เออเอาไข่ออกก็เจ้าไปกินแล้วนี่คือว่า เอาไข่ออกก็เจ้าไปกินแล้วเลยเจ้าก็ไปหักหลังนะเจ้าคนละ
โอ้มวนมวนมวนมีความสนุกสนานโอ้ย ป่าติโทษ
อาตัวเมื่ออาทุ่มกันพักกี่ผู้หลวงครับ นะครับเป็นการกีฬานะฮะแพ้ชนะไม่ว่ากันนะครับนักกีฬาของเรานะครับมีสปิริตอยู่แล้วนะครับ กีฬาสัมพันธ์ ทางไมตรีนะครับ
ยิงเข้ามานะครับโอ้โห
หมู่ห้าได้ไปยิงอีกแล้วนะครับยังไม่เข้านะครับ ออกข้างไปแล้วนะครับ
ออกไปแล้วนะครับ หมู่ห้าทุบ
เป็นการลุ้นที่ แทบหายใจลำบากนะครับการลุ้นนะครับสำหรับคู่นี้
เอ้ยยิงไปแล้วโอ้
นะครับ เป็นคู่ระหว่างนะครับ หมู่ที่ห้าและหมู่ที่สิบนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เป็นคู่ที่เหมาะสม ที่สุดนะครับผู้เล่นที่เหมาะสม
สูสีกันครับ
นะครับไม่ธรรมดานะครับคู่นี้นะครับ โอกาสต่อไปอาจจะส่งเข้าประกวดนะครับแท็กทีม
ตอนนี้มีแมวมองอยู่นะอาจจะเป็น
แท็กทีม
ได้ทีมชาติก็ได้นะครับ
อ่าถูกต้องนะครับ
ออกครับออก เหลืออีกกี่นาที ใกล้จะหมดแล้วครับ ทดทดเวลาครับทดเวลาหนึ่ง
หมดเวลาทดเวลาหนึ่งนาที
ทดเวลาบาดเจ็บ โอ้ยเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้ว ห้าประตูต่อศูนย์
นะครับตอนนี้เหลือทดเวลาบาดเจ็บนะครับหนึ่งนาทีนะ หมดแล้วครับ
นักกีฬาของเราก็ หน้าตาสดใสเบิกบานนะครับ
เอากินน้ำกินในสะก่อนเด้อนักกีฬาเฮาจักหน่อยใกล้สิเบิดเวลาแล้วล่ะ
เดี๋ยวก็ได้พักเบรกเอายิงเข้าไปแล้ว ประตูเหนียวครับประตูเหนียวตาม
เป็นการรุ่น เป็นการรุ่นที่แทบหายใจบ่ทันครับท่านเลขา
โอ้สุดยอด ลุ้นมีลุ้นเต็มที่เลยยิงเข้าไปครับ สวยครับสวย
ครับในส่วนตรงนี้นะครับกีฬา นะครับกีฬาฟุตบอลของพวกเรานะครับตามจริงแล้วนะครับเรากำหนด มุ่งเน้นนะครับไปที่ พ่อบ้าน
สีบุญเรือง
นะครับนะครับพ่อบ้าน
ไปนะครับ
นะครับในส่วนในตรงนี้นะครับก็อาศัยลูกหลานเยาวชน นะครับ มา
แล้วหนึ่งลูก
ผู้สนับสนุนกีฬาในครั้งนี้นะครับ
หมดเวลา
ครับหมด